สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปดู อาจจะเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวดิจิตอลฉบับแรก ๆ ของภาครัฐไทยเลยก็ได้ค่ะ เป็นเรื่องของกฎหมายฉบับหนึ่งที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหู แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนวิธีที่เราติดต่อราชการไปเลย
ใช่เลยครับ เรากำลังจะพูดถึงกฎกระทรวงกำหนดการปฏิบัติงานการทะเบียนราษฎร ด้วยระบบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2547 ฟังชื่อแล้วอาจจะดูเป็นทางการแล้วก็ดูแห้งๆไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังชื่อนี้เนี่ยคือการปฏิรูปครั้งใหญ่เลยทีเดียว
จริงค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือเราจะมาแกะรอยกันว่ากฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันวางโครงสร้างอะไรไว้เบื้องหลังความสะดวกสบายที่เราได้รับในปัจจุบัน และที่สำคัญคือเราจะใช้แนวข้อสอบที่น่าสนใจมากๆ มาเป็นเหมือนแผนที่นำทางในการสำรวจครั้งนี้ค่ะ
เป็นวิธีที่ดีมากครับ เพราะว่าถ้าเราจะเข้าใจหัวใจของกฎหมายฉบับนี้นะครับ แค่ไปดูตรงส่วนหมายเหตุท้ายเอกสารเนี่ย จะเจอ keyword สำคัญเลย คือคำว่าการบูรณาการและการปฏิรูประบบการทะเบียนแห่งชาติ คือมันไม่ใช่แค่การเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งเฉยๆนะครับ แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่ต้องการจะหลอมรวมระบบของทั้งประเทศให้เป็นหนึ่งเดียว
งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พอพูดถึงการจะสร้างระบบดิจิทัลที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคำถามแรกที่สงสัยเลยก็คือ รัฐเอาอำนาจมาจากไหนในการทำเรื่องนี้คะ มันต้องมีกฎหมายหลักที่อนุญาตให้ทำได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คำถามนี้นำเราไปสู่แก่นของเรื่องเลย ซึ่งถ้าไปดูในแนวข้อสอบเนี่ย ก็มักจะเป็นข้อแรก ๆ เลยที่ถามว่ากฎกระทรวงนี้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติใด คือตามหลักการกฎหมายไทย กฎหมายรองอย่างกฎกระทรวงจะออกมาลอยๆ ไม่ได้ครับ มันต้องมีกฎหมายแม่หรือพรบให้อิงเสมอ ซึ่งในที่นี้ก็คือพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรพ.ศ. 2534 ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าพรบการทะเบียนราษฎรเป็นกฎหมายหลักที่บอกว่ารัฐต้องดูแลเรื่องทะเบียนของประชาชน ส่วนกฎกระทรวงปี 47 นี้ก็ออกมาเพื่ออธิบายว่าจะดูแลด้วยวิธีดิจิทัล อย่างไรให้เป็นรูปธรรม
ใช่เลยครับ ถูกต้องเป๊ะเลย กฎกระทรวงนี้คือการเอานโยบายในกฎหมายแม่มาทำให้เกิดขึ้นจริง ดังนั้นอำนาจทั้งหมดจึงย้อนกลับไปที่พรบการทะเบียนราษฎรปี 2534 เสมอครับ
โอเคค่ะ พอมีฐานของกฎหมายแล้ว ทีนี้ใครคือคนที่มีอำนาจลงนามให้กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ได้จริงๆล่ะคะ
ตามหลักการเลยนะครับ ผู้ที่จะออกกฎกระทรวงได้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่ดูแลกฎหมายแม่บทนั้นๆ ซึ่งงานทะเบียนราษฎรทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทย ดังนั้นผู้ที่มีอำนาจก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งในตอนนั้นคือคุณโภคินพลกุลที่เป็นผู้ลงนามครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลยทำไม อะไรคือปัญหาใหญ่ในปี 2547 ที่ทำให้ต้องมีการออกกฎหมายปฏิรูประบบครั้งใหญ่นี้ขึ้นมาคะ
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ เหตุผลหลักก็คือคำที่เราคุยกันตอนแรกเลย การบูรณาการและการปฏิรูประบบการทะเบียนแห่งชาติ ต้องเข้าใจบริบทตอนนั้นก่อนว่าก่อนปี 47 เนี่ย จริง ๆ แล้วที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตต่างๆ ทั่วประเทศ มีคอมพิวเตอร์ใช้กันแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มี
อ้าวเหรอคะ นึกว่าจะเริ่มต้นจากศูนย์เลยซะอีก
ไม่ใช่เลยครับ ฮาร์ดแวร์มีแล้ว แต่ปัญหาคือต่างคนต่างทำระบบมันยังไม่เชื่อมกัน ข้อมูลยังกระจัดกระจาย การย้ายทะเบียนบ้านข้ามจังหวัดทีนึงยังเป็นเรื่องใหญ่มาก กฎกระทรวงฉบับนี้จึงไม่ได้ออกมาเพื่อบอกว่าจะเริ่มติดตั้งคอมพิวเตอร์ แต่เหมือนเป็นการออกกฎจราจร หรือคู่มือการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่แล้ว ให้ทุกสำนักทะเบียนทั่วประเทศปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เป็นมาตรฐานเดียวกันครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ คือมีถนนแล้วแต่ยังไม่มีสัญญาณไฟจราจร กฎหมายนี้เลยเข้ามาจัดระเบียบ แต่พอพูดถึงการรวบรวมข้อมูลของคนทั้งประเทศไว้ในระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้ มันก็อดคิดถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวไม่ได้เลยนะคะ เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนมากๆ กฎหมายได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้ไหมคะ
ในย่อหน้าแรก ๆ ของกฎกระทรวงจะมีการอ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญในขณะนั้นเลยครับ คือมาตรา 29 ประกอบกับมาตรา 35 ซึ่งว่าด้วยเรื่องการจำกัดสิทธิ และเสรีภาพของผู้คน การที่กฎหมายต้องระบุเรื่องนี้ไว้ ก็เพื่อสร้างฐานที่ชัดเจนว่า การที่รัฐจะเข้าไปจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไม่ได้ทำตามอำเภอใจ แต่ทำไปโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมาย เพื่อประโยชน์สาธารณะครับ
สุดยอดเลยค่ะ เรียกว่าวางรากฐานไว้ครบทุกมิติเลย ทั้งที่มา อำนาจ เหตุผล แล้วก็การคุ้มครองสิทธิ เอาล่ะค่ะ พอรากฐานแน่นแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการสร้างระบบจริง ๆ กันบ้าง ระบบที่ว่านี้มันเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่คะ
ถ้าเราดูในเอกสารนะครับ จะเห็นว่ารัฐมนตรีลงนามวันที่ 18 พฤศจิกายน 2547 แต่กฎหมายจะยังไม่มีผลบังคับใช้ทันที มันต้องผ่านกระบวนการประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน ซึ่งสำหรับฉบับนี้ประกาศในวันที่ 30 ธันวาคม 2547 ครับ
ราชกิจจานุเบกษา อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมคะว่ามันสำคัญยังไง
นึกภาพง่ายๆเลยครับ ว่ามันคือการกดปุ่ม Go Live ให้กฎหมายเริ่มทำงานกับประชาชนทุกคนอย่างเป็นทางการ คือก่อนหน้านั้นมันเป็นแค่ร่างในกระดาษ แต่พอประกาศลงราชกิจจาปุ๊บ มันจะกลายเป็นกฎกติกาที่ทุกคนต้องรับรู้และปฏิบัติตามทันที
เป็นปุ่ม Go Live ที่ชัดเจนมากค่ะ แล้วพอระบบ Go Live แล้ว ขอบเขตของมันครอบคลุมที่ไหนบ้างคะ ที่บอกว่าเชื่อมโยงกันทั่วประเทศนี่คือทุกสำนักงานเลยหรือเปล่า
กฎหมายกำหนดหน่วยงานที่ต้องเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบกลางไว้ชัดเจนเลยครับ มี 3 กลุ่มหลัก นั่นคือ สำนักทะเบียนกรุงเทพมหานคร สำนักทะเบียนจังหวัดทุกแห่ง และสำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งครับ นี่คือโครงข่ายหลักที่ครอบคลุมการบริหารราชการส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคทั้งหมด
แล้วหน่วยงานที่เล็กกว่านั้นล่ะคะ อย่างเทศบาลหรืออบตที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากๆ เขาถูกบังคับให้เข้าระบบด้วยไหมคะ
ตรงนี้แสดงให้เห็นความยืดหยุ่นของกฎหมายครับสำหรับสำนักทะเบียนท้องถิ่นอย่างเทศบาลหรืออบตเนี่ยจะได้ไม่ได้บังคับติดตั้งเป็นมาตรฐานทุกแห่ง แต่กฎหมายเปิดช่องไว้ว่าสามารถจัดให้มีระบบคอมพิวเตอร์ได้ เมื่อมีความจำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในท้องถิ่นนั้น
โห ชอบหลักการนี้มากเลยค่ะ คือไม่ได้มองจากบนลงล่างอย่างเดียว แต่มองว่าตรงไหนที่ประชาชนต้องการความสะดวก ก็จะขยายบริการไปให้ตรงนั้น ใช้ความต้องการของประชาชนเป็นตัวตั้งเลย
ใช่ครับ เป็นหลักการที่ citizen centric หรือยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางมาก ซึ่งน่าชื่นชมสำหรับกฎหมายที่ร่างขึ้นเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนนะครับ
เอาละค่ะ เราคุยกันมาถึงโครงสร้างพื้นฐานแล้ว แต่มีอีกประเด็นในกฎหมายฉบับนี้ที่คิดว่ามันล้ำยุคมากๆสำหรับปี 2547 คือมีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เครื่องบริการประชาชนอเนกประสงค์ เดี๋ยวสิคะ นี่มันคือตู้คีออสบริการตัวเองใช่ไหมคะ ในปี 2547 เนี่ยนะ
ใช่เลยครับ มันคือแนวคิดต้นแบบของตู้คีออสบริการภาครัฐที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ผมเองยังจำได้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยการจะไปอำเภอเพื่อคัดสำเนาทะเบียนบ้านทีหนึ่ง คือเรื่องใหญ่มากนะครับ อาจจะต้องลางานครึ่งวันเพื่อไปรอคิว การที่ผู้ร่างกฎหมายในยุคนั้นมองการไกลไปถึงขั้นให้ประชาชนบริการตัวเองได้ในเรื่องง่าย ๆ อย่างการคัดและรับรองรายการในทะเบียนบ้าน ถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้ามากจริง ๆ ครับ
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็เกิดคำถามตามมาทันทีเลยว่า แล้วเอกสารที่ออกมาจากตู้แบบนั้น มันจะน่าเชื่อถือได้ยังไง จะมีสถานะทางกฎหมายเหมือนกับที่เจ้าหน้าที่เซ็นรับรองให้หรือเปล่าคะ
นั่นคือปัญหาใหญ่ที่กฎหมายต้องตอบให้ได้ครับ แล้วเขาก็ตอบไว้อย่างชาญฉลาดมาก ในกฎกระทรวงข้อ 2 ได้เขียนประโยคสำคัญเอาไว้ว่า การใช้บริการผ่านเครื่องนี้ ให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานของสำนักทะเบียนและนายทะเบียน
อธิบายความหมายของประโยคนี้หน่อยค่ะ มันส่งผลยังไงคะ
มันหมายความว่า เอกสารทุกแผ่นที่ออกมาจากตู้อัตโนมัตินี้ มีศักดิ์และสิทธิ์มีผลผูกพันทางกฎหมาย เทียบเท่ากับการที่เราไปยื่นเรื่องที่เคาน์เตอร์ และให้นายทะเบียนตัวเป็นๆลงนามรับรองทุกประการครับ ประโยคสั้นๆ นี้คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบทั้งหมดเลยทำให้ประชาชนกล้าใช้ และหน่วยงานอื่นก็ยอมรับเอกสารจากตู้นี้ครับ
โอ้โห พอเราไล่เรียงกันมาแบบนี้นะคะ จากกฎหมายที่ชื่อดูเหมือนจะธรรมดา มันกลายเป็นเรื่องราวของการวางรากฐานประเทศในยุคดิจิทัลเลย ทั้งการสร้างฐานกฎหมายที่มั่นคง การวางโครงข่ายให้ครอบคลุม แล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปถึงอนาคต
ถูกต้องครับ จากแค่หลักการสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมา เราจะเห็นโครงสร้างความคิดของกฎหมายทั้งฉบับเลย ว่ามีเป้าหมายเพื่ออะไร ใครมีหน้าที่ทำอะไร และจะให้บริการประชาชนในรูปแบบไหน ซึ่งการนำความเข้าใจภาพใหญ่แบบนี้ จะช่วยให้การจำรายละเอียดต่างๆ ไม่ใช่แค่การท่องจำอีกต่อไป
แนวข้อสอบ 10 ข้อแรกกันไปแล้วนะคะ ซึ่งน่าจะทำให้หลายคนเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมาก
ใช่ครับ และการเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ละข้อกฎหมายแบบที่เราคุยกันวันนี้ จะมีประโยชน์มากกว่าทั้งในการทำข้อสอบจริง และการนำความรู้ไปปรับใช้ในระยะยาวด้วยครับ
และสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกฝนและทบทวนข้อสอบที่เหลือทั้งหมด เพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถหาอ่านฉบับเต็มพร้อมเฉลยอย่างละเอียดได้จาก E-Book เล่มนี้ ซึ่งมีวางจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์แล้ววันนี้นะคะ
เป็นยุคที่เทคโนโลยีอย่างแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง คำถามที่น่าขบคิดก็คือ หากเราต้องร่างกฎหมายลักษณะนี้ขึ้นมาใหม่ในวันนี้ ท่ามกลางยุคของ AI Big Data และความกังวลเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ จะมีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องเพิ่มเข้ามาหรือเปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้กฎหมายเท่าทันโลก และยังคงอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้อย่างแท้จริง น่าคิดนะครับ